ถ้าเราจะดูอะไรให้มันชัดเจนน่ะเราก็ต้อง slow เขาหน่อย <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนเฒ่าแล้วอ่ะ เราดูไม่ทันอ่ะ
มีเพียงไว้ใจ มีเพียงไว้ใจ แค่ความไว้ใจ
มาแล้วค่ะ หูดูแล้วแบบสลับไปสลับมาไปหมดเลยช่วงนี้มันฮอตมาก วงการละเมงละครมหรสพเนี่ยหลายโรงละครเนี่ยเขาก็ได้เผยแพร่ของเขาออกมา ไม่ว่าจะไปบนแพลตฟอร์มทั้งหลายทั้งแหล่วีมั่งวิวมั่งไอชี
ดิสนีย์ก็
ดิสนีย์ก็มีไปหมดนะคะหรือว่าแม้กระทั่งช่อง 3 เองในช่วงละครหลังข่าวก็มีออกมาแล้ว แล้วก็เรื่องนี้เราเคย reaction ทำ reaction กับเจฟ
เจฟซาเตอร์
เจฟซัตเตอร์คิดถึงจัง เพราะว่าเจฟร่วมเล่นเรื่องนี้ด้วย
ใช่
นั่นก็คือ KinnPorsche The Series แล้วเนี่ยตั้งแต่เขาได้ที่ฉายแน่นอนรอบนี้เมื่อก่อนก็มีข่าวลือต่างๆนานาเนาะว่าจะไปช่องนั้นช่องนี้
เออ
แต่ว่าในที่สุดก็ชัดเจนแล้วนะคะว่าช่องวัน กำลังจะได้ดู 2 เมษายนนี้ใกล้แล้วนี่หว่า
ใช่ ใช่ครับ
ใกล้มากแล้ว ดังนั้นเนี่ยมันก็มี trailer ออกมา ซึ่ง trailer สำหรับครั้งที่ 2 เนี่ยคือ production เขาก็ใช้คนละเจ้ากันผลิตแล้วต่างๆ
ใช่
มันก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการภายในของเขา แต่ว่าเขามีอันใหม่แท้ๆเลยจากการถ่ายทำตัวซีรีส์แล้วตัดมาให้เราดูไม่ใช่ทำแต่หน้าหนังอย่างเดียว
อืม
ฉะนั้นเนี่ย มันดันมีแบบอันแรกออกมาก่อน
ใช่เมื่อ2 วีคที่แล้ว
เมื่อ 2 วีคที่แล้วนะคะแล้วก็มันก็มีเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีแบบ uncut แต่ไงมันแบบ uncut 2 นาทีกว่า แล้วอันแบบปกติเนี่ย
3 นาทีกว่า
3 นาทีกว่า ทุกคนก็เลยแนะนำว่าคุณอาต้องดูทั้งสอง วันนี้เราจะมาดูทั้งสองกันนะจ๊ะ ไปดูเลยไหมล่ะเธอ
ต้องมีทิชชู่ไหมคะเดี๋ยวเลือดกำเดาไหล
อย่างนั้นเลยเหรอ
มีคำเตือนมา เจสซี่ก็ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
ฉันนี่รุ่นไหนแล้ว
อ๋อ แค่เกาแล้วเลือดไหลเลือดกำเดาไม่มีทางไหล
ขอร้อง <laughs> แม่มีแผลฉีก
แค่แผลฉีกเท่านั้น
ไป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 ดูไป รอมานานมาก โห แต่ก็ ฉากสถานที่เซ็ตก็สวยนะ
Kimende
เมนเด
Merita Timorire.
ว้าว
กูชื่อคิน
แบบ
ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้นแหละ
โอ้โห ไม่เบาลงเลยเนาะ ตามเจตนารมณ์เขาอะ
ดูไว้ ถ้าอยากเป็นตัวท็อปน่ะ ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
พี่พรโคตรเท่อะ ช่วยกูด้วย 50,000
ว้ายน่ารักหน้าตา50,000เขาว่า โอ้ โหบูมันก็ต้องอย่างนี้สิเนาะ
มาเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
กฎข้อที่1บริการทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
ว้าวฉากใหญ่ฉากโตตลอด วายมาเฟียใช่ไหม
ข้อที่ 2ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว
ว้าว
กฎข้อที่3คือบริการทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มึงอะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
เฮ้ยพี่เจ
เปิด
ชีวิตมึงเป็นของกูละ ตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
ว้าวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง มึงนี่แม่งไม่เคยไว้ใจเหี้ยอะไรกูเลย ดูภาพ
สายเอาตัวเข้าแลกทั้งทีเนี่ย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง
หูฉากแต่ละอัน
แต่กูอยู่ข้างมึง
ใครแนะนำนะบอกให้ดูความเร็ว 0.25
ให้มันเคลื่อนไหวช้าๆเพราะต้องตัดเร็วแบบละครมันแบบความถี่บู๊มาเฟียทุกอย่างแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปียงเปียงเปียงแม้จะให้มาแบบ
ใช่แต่ที่มันเร็วมาก
เติ้งแมว <laughs> เอ้ยอ้อยหนูน้องนอยไม่ได้นะคะแต่คือถ้าเราจะดูอะไรให้มันชัดเจนน่ะเราก็ต้องสโลว์เขาหน่อย
เออ
<laughs> เพราะว่าเราเป็นคนเฒ่าแล้วอ่ะ
ดูไม่ทัน
<laughs> เราดูไม่ทันอ่ะ ดังนั้นนะเราจะดูทั้ง uncut นะแล้วก็ดูแบบที่ปล่อยออกมาตอนแรกไปด้วยกันมันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนะอ่ะเข้าใจละ
อืม ก็เลยต้องตัดสองเวอร์ชัน
แต่สองเวอร์ ว้าว
แต่ทีนี้ตอน react เราจะต้อง react เวอร์ไหนคะ
สองเวอร์เลยค่ะ อ๋อถ้าตอน
หมายถึงว่าตอนดูจริงๆเออ
ให้พวกเธอโหวตก็แล้วกันว่าจะ react เวอร์ด้วย <laughs> เวอร์ไหนแต่ฉันมีในใจละ
<laughs> ก็เดาไม่ผิดหรอกคนดูน่าจะชอบอยากดูเวอร์ไหน
แล้วเธอเราจะต้องดูความเร็วเท่าไหร่อ่ะ <laughs> อยากดูเลยสิอ๋อคนนี้เขาบอกว่าหนูอยากดูทางไอชีอีค่ะว่าอย่างนี้
เออ จุดเด่นที่สำหรับเวอร์ชันนี้มีอะไรบ้างคะ
ไม่ว่าจะเป็นฉากธรรมชาติคือเอาอย่างนี้แล้วก่อน สำหรับ trailer ที่เราดูตอนนั้นกับเจฟอ่ะ คือมันเซตขึ้นมา
อืม
ว่าจะต้องมีฉากนี้ต่อด้วยฉากนี้ต่อด้วยฉากนี้
เออ
มันไม่ได้ไปถ่ายซีรีส์ทั้งเรื่องแล้วตัดมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยอารมณ์ที่นักแสดงเล่นมันผ่านการอ่านกรำบท
ใช่ อืม
มามากกว่าตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าสีหน้าของพวกเขามันเปลี่ยนไป พลังงานในฉากมันก็เปลี่ยนไป ทั้งที่ฉันจะบอกให้รู้ว่าความตุ้มของ trailer อันนั้นอะ โดยงบประมาณนะ
อืม
ดูจะหนักหนาสาหัสกว่าอันนี้
ใช่
โดยของประกอบ prop โดยรถโดยอะไรต่างๆ หนักกว่านี้มันคือมันขุดตีหัวเข้าบ้านอะแล้วทุ่มงบลงไปไม่อั้น
ใช่
แต่ energy อะ ไม่เหมือนอันนี้
อืม
อันนี้มันดูแบบดู real ดูมีอารมณ์จริง ๆ ดูแบบว่ามันผ่านเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งมาก่อนหน้าจึงมีภาพนั้นน่ะ
อืม
เป็นตัวอย่างให้เราเห็น มันรู้สึกถึงความเชื่อมโยงต่อเนื่อ
ใช่
ง ส่วน สิ่งที่เห็นโดดเด่นในนี้ก็คือว่า action มันเป็นแบบ วายมาเฟียใช่ไหมที่เขาเรียกชื่อเล่นของ
อืม
KinnPorsche มันคือวายมาเฟีย ดังนั้นเนี่ยชีวิตของมาเฟียคือเงินที่ ได้มาก้อนใหญ่ และมันก็ละลายไปกับการใช้การอยู่การจ้างบริการการซื้ออาวุธ การ กินให้เต็มที่สมเหนื่อย
เลี้ยงลูกน้อง
เลี้ยงลูกน้องให้เต็มที่
เปย์หญิง
เปย์หญิง มันใช้เงินผลาญอ่ะ เราก็จะได้เห็นแบบความผลาญเงิน ฉากมันต้องใช่จริงๆ ไม่มากระป๋องแป่งงองแงง ทำไม่ได้ มันจะกระจอกไม่ได้อ่ะ แล้วก็ ฉากเหล่านั้นน่ะที่เป็นฉากมนุษย์เซต ก็สวย กระทั่งฉากธรรมชาติอ่ะที่มันนอนอยู่บนคล้ายๆหลังกระบะหรือหลังอะไรเงี้ย
เออ
แล้วแบบ
เห็นนะ
สูงขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ด้วยอานุภาพความซูมของเลนส์ของ กล้องที่มันอยู่บนโดรนหรืออะไรเงี้ย แล้วเห็นว่าไอ้กระบะที่มันนอนกับสองคนนั้นน่ะ อยู่ในธรรมชาติที่สวยขนาดไหน
เหมือนมันเป็นอะไรอะเป็นแอ่งน้ำหรือเป็นอะไร
ขอบการบ่อดินอ่ะเหมือน
หน้าผาเออบ่อดินที่ตัก
เป็นบ่อดินที่ตักขายลงไปตักขายลงไปแล้วต้องจนมันกลายเป็นบ่อดินที่สูงมากบ่อน้ำ
เออแล้วก็ เหมือนแกรนด์แคนยอนที่เชียงใหม่อะไร
เหมือนแกรนด์แคนยอนแบบนั้น และไอ้เจ้าเนี่ยก็นอนกันอยู่ตรงนั้น ซึ่ง มันเป็นแบบมุมที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วมันเป็นฉากที่มันแบบสวย มันถูกดีไซน์มาว่า กูไปถ่ายอะไรให้มัน grand ดีวะ คนคิดนะมันแบบ ไม่ให้พวกมันไปนอนกันอยู่ตรงไหนดี แล้วถึงจะได้ดูสวย คือสิ่งเหล่านี้พวกเขาทำการบ้านหนักมาก
อืม
ดูก็รู้เลย ฉากที่สวยๆที่เป็นเซตก็สวย พี่กบทรงสิทธิ์ก็มาคราวนี้ เห็นพี่กบด้วย
เหมือนเขาเปลี่ยนตัวมั้งครับ
อะไรแบบนั้น
เพราะเราไม่เห็นพี่พีทแล้วเนาะ
ก็คือเจ้าบทบาทก็คือพี่กบแล้วแบบท่าบู๊ของเขาอ่ะ ก็ดีอยู่แล้ว คือเป็นบู๊ที่สวยอ่ะรอบคือเราเห็นแต่รอบนั้นอ่ะมันคือไม่ได้เปลี่ยนตัว
ครับ
มันเป็นละครมาเฟียนะแล้วเป็นบอดี้การ์ดบู๊มันก็ต้องหล่อมันก็ต้องท่าสวยอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้กล้องเทคนิคดีต่างๆถ้าแบบท่านักแสดงมันไม่เอาอ่าวมันก็ไม่ได้ ไมค์กับอาโปนี่คือมี skill นี้อยู่แล้วตั้งแต่เล่นเรื่องตั้งแต่รอบก่อน
ใช่
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสมบูรณ์ที่น่าติดตามชมเป็นอย่างมากแล้วเขาใจถึงด้วย แบบ มัน เขาไม่ได้ไปแบบเปลือยอนาจารอะ
อืม
แต่มันคือ มันต้องยอมรับว่าไม่มีเสื้อผ้าติดกายมากมายอะมันอยู่ในงานศิลปะซึ่ง
อืม
ฉากนั้นแพงมากนะจะจัดแสงจ้างทีม
ใช่
เซตต่างๆให้มันได้แบบความรู้สึกมากๆอ่ะคือเหมือนเขาเห็นค่าในงานแล้วเขารู้สึกว่า เขายอมที่จะ
อืมลงทุน
ลงทุน มีนักแสดงหลายๆท่านก็คือ ยอมลงทุนนะถ้าภาพของเขาอ่ะมันจะออกมางดงามเป็นงานศิลปะ
อืม
และ อาก็เห็นแล้วก็รู้สึกแบบ
ใช่
เฮ้ยคนพวกนี้แบบ พี่ทุ่มกับงานพี่ใช่ไหมงั้นผมเอาด้วย มันใจนักเลงอ่ะว่าอย่างนี้แล้วกันนักแสดงอ่ะ เราอยากดูแบบที่เป็นใช่ค่ะที่เป็นแบบ
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
จะ on air ช่องวันได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวดูต่อเลย
เนี่ยความ grand ดูการใส่เสียง
คิเมนเด เมริตา ติมูริเร กูชื่อคิน ใครๆก็อยากให้กูตายทั้งนั้น
โอ้โหดู แหมลงทุนมาก
ดูไว้ ถ้าอยากเป็นตัวท็อปน่ะ ก็ต้องครบเครื่องแบบนี้
อันนี้คือเราได้เห็นรายละเอียดมากขึ้น
พี่พอยโคตรเท่อะ
ช่วยกูด้วย 50,000
ดูรอยยิ้มของเขา
มันเป็นบอดี้การ์ดให้กูนะ
ท่าสวยมากเลยอ่ะท่าสวยมากสีหน้าดีมาก
กฎข้อที่1บอดี้การ์ดทุกคนต้องอยู่ประจำที่นี่
เนี่ยดูฉาก
ข้อที่2ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารส่วนตัว
โอ้ยอันนี้ทำยากนะ
กฎข้อที่3คือบอดี้การ์ดทุกคนห้ามมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มึงอ่ะอย่าปากดีเขาให้กูเป็นลูกพี่มึง แล้วก็ลูกพี่มึงด้วย
ซอฟ
มึงว่าถ้าคนที่ไม่ได้ชอบกันน่ะเขาจูบกันได้ปะวะ ชีวิตมึงเป็นของกูแหละ
แม่ แม่ดูสิ
ตั้งแต่วันนี้
แล้วเพลงก็เปลี่ยน
เราจะไม่มีความลับอะไรกันอีก
นี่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  นี่มันหน้าผาปะวะ
บอกมึงหลายทีแล้วใช่ไหม
โว้
ว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้พวกตระกูลรอง แต่อย่างน้อยคนพวกนั้นก็ไม่เคยทำอะไรกูนะเว้ย มึงหาว่ากูทำร้ายมึงเหรอ ลูกข้า
สาดเอาตัวเข้าล่าทั้งทีเนี่ย มึงว่ามึงคุ้มยังวะ
กูไม่อยู่ข้างตระกูลหลัก
สีหน้าแบบทอดหุ่ยเล่นดี
และกูไม่อยู่ข้างตระกูลรอง แต่กูอยู่ข้างมึง
งานที่จะไปในคืนนี้ เราจะแบ่งเป็น2ทีม ทีม A มึงไอพีทนำทีมไอบิ๊กไอเคนกับไอพอส ดูแลที่บริเวณหน้างาน ส่วนไอพลกับบริการที่เหลือ จะดูแลบริเวณ
แหมมีฉากอย่างนี้ด้วย
คุณชินโอเคไหมครับ
ต่อดิ หยุดทำไมวะ
<laughs> คือ ประชุมกันก็ยังจะนึกออกไหมมันก็จะเป็นความแบบ
อืม
ซน ของคนแบบ เล่นเนื้อเล่นตัวกันมา ลึกซึ้งอ่ะ
แล้วก็พอน่าจะได้กันแล้วเข้าไมค์
ได้กันแล้วข้าวใหม่ปลามันกำลังแบบหยอกกัน
ปาไมค์จะ เออเออ
โอ้คนเยอะๆในสภาวะที่ไม่เหมาะไม่ควร
ประชุมเครียด
แหมใต้โต๊ะมันมีแบบนี้ซ่อนอยู่ก็คือเชื่อว่ามันเป็นความแก่นซน
เออ
แบบเป็นสีเป็นสันเรื่องอื่นก็ยังไม่มีนะ สามเหมือนสามผู้กำกับ
ใช่ค่ะใช่สามผม ช่วยกัน
ก็จะ เรียกว่า สุมกลุ่มรุมกันเข้ามางานปั้น แล้วก็ได้สำเร็จลงไปแล้ว น่าดูมาก แบบ ไม่ต้องกลัวที่ไหนเลยอะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย
ของไทยนี่เด็ดมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องกลัวอะไรเลยมองดูก็รู้ว่า น่าติดตาม ยังไม่ทันมีใครมาบอกให้เราไปดูยังไม่มีใครเคยดูนะแต่เราก็ปักหมุดหมายไว้แล้วว่า กูต้องดูอันนี้
ดูเออ พอตั้งไว้ตั้งแต่10 เดือนที่แล้ว
ไม่ใช่เกี่ยวกับฉากสุดท้ายนะคะในละครในตัวอย่าง
เออ
ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้ว
องค์ประกอบของซีรีส์ดีมากทั้งภาพ
ใช่
ทั้งเสียง
เสียง
นักแสดง
แบบ อาร์ตเป็นงานอาร์ตที่หรูหรามากแล้วก็ เหมือนเข้าถึงความบ้านของเราในบางส่วนหรืออะไรต่างๆ
อืม
เตรียมตัวดูด้วยกันได้เลย
เดี๋ยวมีคนต้องมาถามว่าคุณไอซ์ทันเห็นโจไหมคะตะกี้กาลเวกบอยของเรา ไม่ทันเนาะแต่ซี่ เปิดให้ดู ฉากนั้น
ไม่โชว์เลย แต่ว่าเนี่ย เขาทีมนักแสดงเขาเฝ้ารอกันนานมากนะ ที่จะได้ออกอากาศแล้วดูกันแบบ
นี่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 เห็นปะคะ ที่นอน
อ่ะฮะ
ให้เขาไซส์แต่แกค่ะ
เราต้องดู 0.25 ด้วยเปล่าล่ะ
เออเออ
นี่เหรอ
นี่นี่นี่
คุยจริงด้วย
<laughs>
โอ้ยจริงด้วย เห็นแล้วนะจ๊ะ ก็มีลูกหลานเป็นคนมาบอกเจษใช่ไหม
ใช่ในกลุ่มคุยข้ามวัน
ในกลุ่ม Facebook คุยข้ามวันนะ อ่ะ หลังจากนี้เราก็จะมาติดตาม อดใจรอ 2 เมษายนนี้นะจ๊ะ ดูพร้อมๆกัน
เจอกัน
อ่ะ ต้องจัดสรรไม่นึกเลยว่าวันหนึ่งอากับเจสซี่จะมีวันนี้ <laughs> ที่ติดละครงอมแงม โอเค งั้นไปก่อนนะ
อ่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ ยอดเลยอะ